หมดแรงก่อน
โดนหัวลุงเสือ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ได้ฝั่งนี้ดีกว่า
คนขึ้นรถนะคะที่เราตัดเสร็จแล้ว
ออกแม่ ออกไม่หัวนี่
อืมเอา มาฝั่งนี้จะได้ไม่นั่นไง
เอาเลยหัวไผหัวมันก็ว่า
พ่อระบบมันนี้หรือยัง
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
พ่อน่ะย่าเอ้ย
พอแล้วพอแล้วเหลือแต่ตัดนี่แหละช่วยกันมีดใครมีดมันตัดไปเลยเอาหนึ่งเมตรไปวัดตัดเลย
เออ ตัดมัน
ได้ในนิตยาใช้มีดอย่างเดียวเลยนั่นน่ะ
มันหนัก ช่วยยกได้ไหมยะ ยกไปทางนี้โค้ชชายานะคะขอบคุณค่ะ
ดีดีเนาะ
จ่าเอ็มไปไหนแล้ว เรียกหาจ่าเอ็มก่อน
จ่าเอ็มมาเรื่อยมา
ร้อยหนึ่งพันก็พอ
จ่าเอ็มไป
ปุ๊จบคลิปเลยปุ๊
อันนี้อันนี้ไม่อืมผม
จบคลิปหน่อยจะขึ้นไลน์แล้ว
มันคมใช่ไหม
ไม่รู้ลองลองดูมันหนัก
ลองดูนะ
มันหนัก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลองก่อนนะคะ
สองเลยนะ
เดี๋ยวจะ
เออมันหนักด้วย
เราจะขึ้นไลน์แล้ว
วันนี้จะไปทำคลิป
เสียงอีสานจะทำการแสดงสดแล้วตอนนี้
นี่
เอามาให้พี่หน่อยปุ๊บจะได้ไปมุมเดียวกันไงโอเค ไปมุม มุมนี้มุมนี้
อะไรแมว ก็เป็น คนขึ้นนะคะแล้วก็มีแผนกตัดมีแผนกขน
เอามุมนี้ เอามุมนี้นะคะจะได้เห็น
มีแผนกให้กำลังใจ
อันนั้นเลยห้าเราตัดได้เลยแบบนี้นะตัดเพิงตัดเพิงขึ้นรถเลยบอก
เดี๋ยว อ๋อยาตัดข้าวเดี๋ยวโบโดนหรอกค่ะ
แล้ว
ตัดเป็นเมตรอะไรยัง
มัน
เสร็จทีเดียว
ก็จะไปตัดเครื่องให้มันเสียเหรอ
อืมตัดขึ้นมัน
แล้วเอามุมแตกต่าง
ใช้งานลำบากนะ
เอาเอาต้องเอาไม้เอาท่อนเอาท่อนไม้มาฟาด
ไม่รู้จะเอายังไง
เขาจะเอา <laughs> ขอบคุณป้าไทยวานะมันหนักกว่า
เฮ็ดแนวใดล่ะ
หนักกว่ามันก็จะคมกว่าไง
เออใช่มันหนักกว่านะ
ถ้าเบาๆมันตัดไม่ขาด
อืม มือจะโค้งแน่นอนเลยอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวนี้มือมือโค้งแน่นอนเลย ถ้าบอกค่อยจับขาบัน ว่ามีอันนั้นหรือเปล่าเลื้อยอันนั้นไหม
อ้าวจ่าเอ็มเรื่อย
เลื้อยว่างเดือนน้อยนะแม่จ้าเจม
รอบ มาจ้ามาเรื่อยเรื่อยเรื่อย
ของลูกบ่มีบ่ แต่ว่ามันเสื้อสีฟ้าเนาะ
จ้าลงมือบัดนี้เสร็จเรียบร้อย
เลื้อยว่างเดือนน้อยนะแม่
คลิปนี้ประมาณนี้นะคะ
จอดจอดจอด
ที่จะถ่ายไว้
เลย
เป็นจะเลยเหรอ
ประดาประดามาตัดมาได้วันนั้นนะ ค่อยตัดเนาะค่อยมีน้ำกันเลยเนาะพอได้อยู่
มันไม่ได้นะ
จะเลื่อยก็ได้จะตัดก็ได้จะแบบไหนก็ได้เราจะได้ออกจากป่าเร็วๆไม่งั้นเราก็จะต้องหลงอยู่ในป่า
แสดง
พูดกับหลงอยู่บ่นี่นะ
แบบนี้แสดงว่าหิวข้าวแล้วนะ
สวัสดี เอฟซีทุกท่านนะคะ
กินตำฮุงละ
เออ
แม่นบ่เสือ
หิวข้าวไหมอ่ะ
ตำฮุงเนาะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ซื้อตำมะฮุ่งมาบันกินบอลหรอ สิบก่อนนี่เนาะ
พูดแบบนี้แสดงว่าหิวข้าวแล้วนี่
หิวแล้วหิวแล้วคิดถึงตำหุ่งแล้ว
หิวแล้วนี่จะบายเลยเนี่ย
คิดถึง
คิดถึงตำหุ่งเลย
แมน
สวัสดีค่ะสวัสดี
ตอนนี้ก็เราก็ตัดก็พอแล้ว
นี่ไหนของเจ้า เม็ดหนึ่งของเจ้าอยู่
ร่วมด้วยช่วยกันขนไข่ดีขน
ขนไข่ขึ้นรถ
เดี๋ยวอันนี้เก็บขึ้นรถกันเด้อมันสิ
ไข่
จ้า
ลืมจ้าเก็บขึ้นรถอุปกรณ์ของเรานะ
ยะยะ
อ้าวขาต้นขาเขา
ค่ามีด ค่ามีดเสียมขวานน่ะ ค่ามีดเสียมขวาน หาของจังตัด กว้างก็มือ มาค่ะมาค่ะ
จะไปดูวันไหนที่ว่าหมื่นสามล่ะ แถวนี้มีไว้จะได้ไปไกลๆไง หรือมันเท่ากัน
มีแต่มันแพง
เหรอหมื่นสาม
เราไปทุบขอบมัน
เหรอ
ช่วยกัน
เลย
เหรอ
ถอนไข่ขึ้นรถ
อืม
พี่จะไปวันไหนล่ะ
เร็วๆนี้
ฮะ
ตัวไหนแบบตัวไหนตัด
เร็วๆนี้แหละ
จะชวนไหมเนี่ย ชวนด้วย
อ๋อ
หาซื้อก็ได้
แต่ว่าเป็นมันแตก
ซื้อแล้วเรามาทำเองได้ไหมให้ร้านที่มันม่วงทำอ่ะ
อืม
ช่วย
แล้วมันแตก
ได้
กันถอนต้นไผ่ขึ้นรถ
แตกอยู่แล้ว คันห้าใส่ผ่านมันแตกคันห้าใส่เลยมันแตก
มันต้อง มันต้องเวียนก่อน มันเอาให้รอบก่อนมันถึงจะไม่แตกนะคะ เนี่ยต้องเอาให้รอบก่อน
โอ้โห จ่าเอ็มเอาจริงแล้วนะ
หืม
สุดท้ายแล้วยกสุดท้ายแล้ว
เอาจริงแล้ว
ยกท้าย
เนอะ ยกสุดท้ายแล้ว
แสดงว่าหิวเข่าวแล้วผู้ใดเขา
หิวเขา หิวเขาแล้ว
เออจะเอาจริงแล้วจะเอาจริงแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เร็ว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 คิดถึงส้มตำ
ขอเสียงหน่อยขอ
ใกล้แล้วใกล้
แล้ว
เสียงหน่อย
แล้วใกล้แล้ว
เอ
คิดถึง
อขอเสียงคนหิวข่าวแน่
ตามมา
คิดถึงอะไรรู้ไหมคิดถึงลุงป้าปลาร้านัวแล้วตอนนี้นะ
อืม
ตำบะฮุง
เริ่ม
อืม
ตำบะฮุงสิ
ใช่ใช่
อืม ตำมะฮุงตำมะฮุง
มากอกก็ได้แต่แงนเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ไปไปไปสั้นโต๊ะต้นมะกอก ไปสั้นมะกอกให้มันร้อนแล้ว
โอ
เอาไป้ใจตำมะฮุง
ตีไงอยู่บ่เนาะต้นมะกอกก็ได้
ความ
จับกกมันเขย่าเขย่าโลด
สุข
มาปุ๊เอามาจ้ำ ห้ามผมจะเอ็มมา
เอาไป
นิดเอาไปจ้าเด้อแป๊บนึง
เดี๋ยว
จ้า
เฮ็ดจั่งใดมันจังสิบ่แตก
ใครมีหน้าที่ตัดตัดไปใครมีหน้าค้นค้นค้นไป
ที่กลางๆเลยแต่ ร้อน
รับเลยค่ะยาให้เต๋อ
ใครเป็นลมเป็นดมอายาหมองเอ้ยอย่าลมนะดมมีนะ
เอาของขึ้นรถเลย
ไปไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไอคนที่พูดนมก่อนเพื่อนเลย
เอาไหม เออ
พอไหวอยู่ค่ะป้าไทยบ้านพอไหวพอไหว
เออ ไอคนที่ดมก็ดมไป
เดี๋ยวถ้าไม่ไหวจะบอกเลยเรียกป้าไทยบ้านเป็นคนแรกเพราะว่าป้าไทยบ้านมียาดม
อืม
สุดยอด
เตรียมพร้อมแล้วเข้าป่าเราต้องมียาดม
นี่ โทรศัพท์ค่อย
เอาตายมันจะแตกนะ
อืม
โอ้ย่านี่สุดยอดเลย
โอ้ย กล้วยกล้วยกินกล้วยได้นะใครหิวข้าว
ย่าสุดยอด
ให้ไปซื้อส้มตำมา ให้กินไหมโทรเอาได้ไหม
โอ้ยจ่าเอ๋
โอ้ ย
ไปซื้อส้มตำมันแซ่บที่ไหนนี้
เอาเพื่อความเร็วไง
ตำอยู่หน้าตำอยู่หน้า
เดี๋ยวก็ตำอยู่นะ
นะ
เออ
เอามาส่งด้วยนะ
ย่า
พี่เสือเอามาส่งด้วยนะส้มตำนะ
นี่นี่จ่าเอ็ม
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
เอาเอาเอาที่ค่อยหั่นไว้นี่
เออ อืม
นี่ หั่นเลยไม่ต้องวัด
อย่างนี้
วัดเนี้ย
เอาแสดงว่าคอยวัดมันยาวพูด
ก็โอเคไปแล้ว
โอ้วัดผิดด้วยนะ
เออถ้าเอาอันนี้แล้วมันยาวเกินเนาะโอ้จริงด้วย
จองไว้
ไม่แก่ก็เป็นได้นะ
โอ้ย เนาะ
แก่ก็เป็นได้นะเนี่ย
กองเชียร์กับมีบัตรเองเอา
โอ้ได้กล้ามเลย
วัดเลย
เข้าฟิตเนสนะ
กำเป็นมัดๆเลยใช่ไหม
เป็นมัดๆเลย
กองเชียร์
เออ
สี่คอ
ก็มี
กล้ามนี้ได้ขางขวา
สี่คอตัดเลย หนึ่งสองสามสี่เออ เออหนึ่งสองสามสี่
เนี่ยโพ
เพราะว่าเราไปตัดแล้วเราไม่มีแรงเลื่อยนะ
เออ
อันนี้พอดีไหม
หืม หืม
ตัดนะตัดนะ
ตัดในให้มือในปานบานมันบ่ล่ะ
มา เออ นะ เหนื่อยก็เปลี่ยนกันเข้าเปลี่ยนกันออกก็ได้
ข้อพอดีเลย
อืมเพราะหมายถึงไปตัดอยู่ก่อนอ่ะปานบานถึงสิเมื่อยเหรอเข้ามานังฝา
อืม
โอ้โหทั้งตัดทั้งดึงเนี่ย
เป่าเลย เนาะ
ดึงให้เรามันเหนื่อย
ใช่ เรา เราได้เราได้แผนกสบายหน่อยนะคะ
ได้เอาพันเอสปาที่บ้านบ่
ค่อยนี่แหละ
ไปซิดเบสบ่
ไหน
นี่ยัง นี่ยัง
ฟังให้ดีสระบัว
เอาอะไร
เออ
สระบัว
ไม่เอา
เออ
เอ้ยคันเบ็ดคันเบ็ด
พันเมตร
เอาคันเบ็ดเดี๋ยวไปตกเบ็ด
โอ้ยายอันนี้ไม่ต้องตัดย่า ไปดูแล้ว
ค่อยนะไม่ไปไปตกเบ็ดหรอกมันไปตกอยู่แล้ว
เขาจะไปตกแต่งห้อง
เขาจะไปยามตรง
เขาจะไปซื้อต้นญี่ปุ่นมา
ไปที่ สระบัวใช่ไหม
เออที่สาบัว
ก็ใส่นี่ไง
แตงตะแรงตะแรงแตง
ตอนเย็นๆไปนั่งคอนเทนต์ตกปลา
เนี่ย
ว่าเอาไปทำอะไร เออเอาไปก็ได้
โอ้ พลังจ่า
อืมห
แต่มัน
ืม
มัน บ้องเท่าเผาข้าวหลามเลยเนาะ
เออถึงบอกนะทำข้าวหลามพอดีเลยเนี่ย
นี่นี่ นี่ มองข้าวหลามนี่
เออแต่ไม้มันแก่แล้วมันไม่ได้
โอ้
ได้แกก็หอมเหมือนเดิม
ไม้อันนี้เขาเผาอยู่บ่
มันจะติดขากล้องนะ
ไม่ใช่ไม้นี่เขาไม่
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม้นี่มันไม่ติดเตี้ย
เอาเหรอ
มันไม่มีเชี่ย
อ๋อ
มันไม่มีกระดาษ
ติดขากล้องแล้วนะ
มันไม่มีเยื่อ
มันมีเสื้อ
มันไม่มีเยื่อ
มันไม่มีเยื่อใยรู้ไหม
อ๋อ
มัน
เดี๋ยวนั่งดีกว่าป่ะ
มันเด็ดขาดไปเลย มันตัดขาดไปเลย
อืม
มันไม่มีเยื่อใย
เดี๋ยวก็มีผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงข้าวจ้าวันเนี้ย
ฮะ
ไป
จัดไป
หมูกระทะ
เออ
เอาแล้ว หมูกระทะโอ้ยจ่าอยากกินหมูกระทะ
โอ้
เสามีขาด
จะได้หันหน่อยนึง
ตัดอันนี้ออก
เดี๋ยวได้จับหันให้หน่อย
มีหรือเปล่า
ไม่ไม่ตัดเอ็มตัดอันนี้ออกตัดอันนี้ออกให้มันเหลือข้อ
หมูกินหมูบ่
ให้มันเหลือข้อ ให้มันเหลือ ตัดอันนี้ออกให้มันเหลือตามันนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เสียม
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราก็เสียมใหม่
เออ
อืม
จ่าบอกว่าไม่เป็นไรคนละครึ่ง
อ้าวเสือ อย่าไปตัดตรงข้อสิ
คนละครึ่ง
ลงขัน
อืม
อย่าตัดตรงนี้ มีดจะฟันหรอ
เหรอ
เออถ้าคนค่อยนี่แหละบอกนะ
ใครบอก
จ้า
มีหน้าไม่ได้สัมผัสหรอ
เอฟ
เออ มันมันจะหักไปเลยนะ
เขาใช้คนละครึ่งเลย
มันจะมันจะแหว่งไปเลยนะ
คนละครึ่ง ไม่ใช่หารกันคนละครึ่งนะ
เพราะมันแข็ง เราต้องเราต้องตัด
เขาใช้คนละครึ่ง ต้องมีไหม
เลยเลยตาไปอีกหน่อยนึง
สมัครไม่ทัน
มันกรอบนะไม่ดา
ไม่ได้หรอกเป็นข้าทหาร
มันกรอบนะตรงเนี้ย
โอ้ยมันกรอบที่ไหน
ไม่ให้บอก
เขาให้อยู่แต่ไม่ทัน
นี่ไงมันจะมีเยื่อเยื่อมันจะทำให้ไม้กรอบ
เป็นคนเป็นคนหลวงกินเงินหลวงอัดเงินหลวงอีก
เบาๆเบาๆเบา
มันไม่มีอะไรลอง เดี๋ยวรอเอา รอเอาพี่เสืออยู่ รอเอาไม้พี่เสืออยู่ตรงตอนนั้นน่ะ
ๆนะหันหน่อยนะนะ
รออยู่
เออ
อ้าวปลายมันยังไม่อันนั้นเลย
เสียขา
อ่า
อ่ะขึ้นมาอีก
เห็นไหมเนี่ยโอ้โห
มาเหมาหมดเหมาหมด
เอาเลย
เหมาหมดเหมาหมด
โอ้
เหมาเหมาเหมา
จ้าเหมาจ้าเหมา
รอพี่เสือขาดอยู่เนี่ยจะเอาไม้มารอ
บอกก็ไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่าเราก็ต้องไปเสี่ยมอยู่ดีก็ไปตัดปลายไม่ต้องตัดนะ
ก็นะขอไม้ตัวนี้
ปลายมันยังไม่ได้ตัด ก็เลยยาก
เริ่มปลายมันก่อน แล้วถ้า
ไม่ต้องเอาเอาแค่นี้แหละ เนาะ
นะ
เอาแค่นี้แหละ
อ่า ส่วนปลายค่อยเอาเองนะค่อยจะไปทำต้นซากุระในห้อง
ไปเลย
อ่า
ไปทำค้างตัวค้างแตงก็ได้
เฮ้ย เดี๋ยวต้นคริสต์มาส
ฮะ
ฤดูกาลคริสต์มาสจะถึง
คิดปะ
ไม่
เออ
เราสั่งซื้อดอกดอกดอกซากุระจากในเน็ตมาใช่ไหมแล้วก็มาวางมาปักไว้กับต้นไผ่
สวัสดีนะคะเอฟ ซี
สายหวานสายหวาน
นะ หวานหมดเลย
รับเทศกาลวันวาเลนไทน์
หืม
โอ้
ปีหน้านะ
มันยังไม่ถึงเลยปีหน้านั่น ใกล้ๆเหรอ
อืมใกล้แล้ว
เอาคริสต์มาสก่อนคริสต์มาสก่อน
มาก่อน
คิดว่าจะถึงเนี่ย
อันนี้มันใช่ใช่ไหมเนี่ยใช่ใช่ไหม
ไม่ต้องหรอก
ได้ได้ได้ไม่ใช่แต่ว่าความยาวมันต้องวัดใหม่
ได้
มีเด้อมีเด้อเก็บคุณรอบคุณเลือด
เทศกาลขุนมันดีกว่านะพี่เสือจะได้ตังค์อ่ะไม่เอาหรอกคริสต์มาสปีใหม่อ่ะ
อืม
แล้วนี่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 
วาเลนไทน์ก็ไม่เอา
ยอด
เออวัดระดับ
จ่าเอ็ม
เอา
เอาพอได้อีกพอได้อีก
เอา
มู
บอ
เทศกาล
นาย
กว่าอย่าให้ฮึด
ขุนมันดีกว่าจะได้ตังค์
บอกแล้วอย่าให้จ่าเอ็มลงมือทำ
ช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันช่วยกัน ระวังมือด้วยนะ
ถ้าไม่มีคนจับมันก็ไปไม่ได้
มันจะไหลไง
อืม
ได้ มันจะเทือนใช่ไหมพี่เสือ
ใช่
เดินเดินหยิบเดินเข้าเดินหยิบนี่น้ำหนักลดไป
เอาเอาคนละอัน
มามาพี่นิดผมเหมาผมเหมา
สองกิโล
โอเคได้
ไม่ยากที่เนาะ
มามา
เอาลงมาจากทางบนรถเหรอ ใช่ไหม
ใช่
ใช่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 
อาจจะเสร็จแล้วท่านผู้ชม
โอ้ลมหนาวลมหนาวลมหนาว
โอ้
เฮ้ย
ยทางที่
ท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
ยอดสุดยอดสุดยอดเลย
เลือดของใครก็ไม่รู้คมคม
ออกออกออก
อืม
อ๋อ เดี๋ยวไม่ได้เห็นคู่หูเลย
มันแป๊ะ
ไป
อืมมันแป๊ะ
ไปตัดดู
อืมไว้ให้เขาตัดดีกว่า
อันนี้ก็ไปด้วย
ฮะ
เผื่อได้ใช้
ไม่ได้ใช้ก็ก่อไฟให้มัน
เออ <laughs> มีอะไรขนไปให้หมดเลยแถวๆเนี้ย
เป็นอยากเลย
กระท่อมนี้ก็ขนไปเลยเนี่ย
หืม คนได้เหรอ
เออ
ไม้นี่บอก ไม้นี่บอก
เออ
รื้อไปเลยไหม
เออ ไปให้บุญเหลือบุญรอดสุมไฟไล่ยุง
ว่าไปเสือ
เนาะ
ทีนี้พอพอแล้วครับปิดแล้วครับ
อันนี้ของใคร
เก็บเก็บมีดเก็บมีดเก็บมีด
สวัสดีค่ะป้าสิริโพ
ขอบคุณครับ
มีดอยู่กับใครบ้างเก็บให้หมดเด้อ
สวัสดีค่ะ มาแล้วเรามาจบคลิปกันมาจบคลิปกัน
โน้ตอยู่ตรงรถนั่นแหละ
ไม่ได้ไม่จบเลย
อ่ะ
ตรงรถหน้ารถ
เอา เอาแล้วก็อีกอันหนึ่งนะ
หน้ารถหน้ารถ
เออ
เออ ไปเร็วเร็วเราจะกลับแล้ว
ไปถ่าย บอ
เอ็มมาเอ็ม
เดี๋ยวส่งให้ก็ได้พงสุดา
เราก็ถ่ายใส่หัวม้วนอีม้วนที่เรากำลัง
สเต็ปพงสุดาก็มี
มา นี่มาทางนี้นี่ไม่มีใครยืน
อ้าว
มา
อ้าวทำไมไม่ถือไผ่
มา
เอ
ด้วยล่ะ
อกล้าเป็นนั้นๆเลยจ่าเอ็ม
เหรอ
ทำไมไม่ถือต้นไผ่คนละลำแล้วเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยฮะ
นะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนดูก่อน
มาทำอะไรจะได้รู้
เดี๋ยวดูก่อนเป็นยังไงเป็นยังไงโอ้ภาพสวยมากภาพสวย
ดูสิ ดูสิ เห็นไหมทุกคนไหม
ภาพสวย
ฆ่ากันเนาะอ่ะขยับมา
อ้าวหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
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 เจ้าของสวนค่ะ
นิตยา
เจ้าของ
อ่ะ
ขอบคุณเจ้าของสวนไผ่
ฝากชมคลิปอย่างน้อย
ห้านาที
ห้านาทีขอบคุณเจ้าของ
เตรียมตัวกลับ
เย้
เจ้าของสวนไผ่
นะ
ขอให้เจ้าของสวนสวยวันสวย
หน้าตาดีใจดี
สวัสดีค่ะ
คืน
ขอลงไลฟ์
รวย
แล้วก็ให้เจอเนื้อคู่
ก่อนเด้ อขอบคุณ เอฟซี ทุกท่านมากค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะคะลงไลฟ์ก่อน
ค่ะไลฟ์นี้นะคะขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ
เหมือนทุกคนละ ขอบคุณนะคะไปค่ะไปไปไป
เอามาแล้วค่ะเอามาแล้วของคอยขึ้นรถแล้วขอบคุณนะคะที่
เดินทางกลับแล้วนะครับคุณผู้ชมนะฮะขอบคุณที่แวะ
ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
มาชมให้กำลังใจ
ค่ะ
นะชมคลิปย้อนหลังติดตามให้ด้วยนะ
กลับบ้านแล้วนะคะ
นะคะ
ครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย
ค่ะสำหรับคลิปนี้นี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองรุ่ง